สวัสดีครับ พบกับ vapor Channel นะครับ คลิปนี้เอาน้ำยาของ RanJuan กลิ่น คาลพิส แลคโตะมาให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูแพ็กเกจกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อึ๊บ ดูขวดก็รู้เลยนะครับว่าฉลากนี่คือแบบ RanJuan อยู่แล้วนะ simply มากๆนะครับ ด้านนี้ก็จะบอก nic level นะครับ ก็จะมี nic ศูนย์ nic สาม แล้วก็ nic หกนะครับ เข้าใจว่าเพราะขวดนี้เป็นขวดทดลองนะครับ ก็เลยมีขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะ ขวดจริงน่าจะเป็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเช่นเคยครับ เป็นลายเส้น drawing นะครับ ด้านข้างนะของผู้หญิงนะ แล้วก็เป็น border เป็นดอกไม้ใบไม้นะครับ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็เขียนว่า RanJuan ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็คือชื่อกลิ่นนั่นก็คือ คาลพิส แลคโตนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นคำเตือนนะ และด้านล่างก็บอกว่าเป็น product by กลุ่มอะไรไม่รู้นะครับ พี จี ห้าสิบ วี จี ห้าสิบ นะครับ สนใจยังไงตรงนี้เลยนะครับ ข้างบน Made in Thailand นี่นะครับ เออ ทีนี้มาลองแตะดมแตะชิมกันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เปิดแล้วนะ อึ๊บ อืม มีเสียงเล็กน้อยนะครับ อ่ะ ขอชิมหน่อยครับ อึ๊บ โหเยอะไปไหมเนี่ย ขวดนี้ไม่ได้บอกมาเข้าใจว่าเป็นนิกสามนะครับ เนื่องจากเป็นขวดทดลองนะครับ โอ้โห เป๊ะเวอร์ อืม อือหือ น้ำยาติดจมูก อืม โอเค เออ โอ้ กลิ่นหอมมากครับ กลิ่นเป็นนมเปรี้ยวเหรอครับ เออ นมเปรี้ยวชัดเจนเลยครับ แต่ว่าไม่มีเย็นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำยาเย็นนะครับ ทีนี้วันนี้ผมใช้กับนี่ครับ Le Concorde ครับ กับบิวสุดฮอตนะครับ นั่นก็คือ Kanthal ยี่สิบหก เกจแกน สองจุดห้าห้า รอบ แล้วก็ Space Coil นะครับ สีน้ำยาดูตรงนี้นะ ชัวร์กว่าแน่นอนนะครับ พรามสำลีเตรียมหยดหยดน้ำยาก่อน อ่า สวยงาม โอ้สีสวยดีนะครับ กลิ่นตอนนี้มันคล้ายกับน้ำยาเจ้าหนึ่ง ที่ที่ผมเคยลองฮะ แต่ว่าเจ้านั้นเขาจะมีเย็นด้วย ผมผมผมนานละ ผมเคยลองนานละ อ่ะ ทีนี้ผมขอลองพรามด้วยไฟ ห้า วัตต์นะครับ อึ๊บ ขึ้นไหมอ่ะ ถ้าไม่กระดิกเลย สีน้ำยาสวยจริงๆนะครับ อึ๊บ แทบจะนิ่งสนิทเลยเนาะ ใช่ไหม เออ โอ้โห อ่ะ ขอเพิ่มไฟแล้วกันครับ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ไฟ สิบ วัตต์นะครับ ลองใหม่ซิจะเป็นยังไง เออ เริ่มมานิดๆละ เออ แบบนี้สิ เอ้ย วันนี้ดีครับ แอร์ไม่ได้พัดมาทางผม เพิ่งให้เขามาล้างแอร์นะครับ หลังจากคลิปที่แล้ว กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ อืม โอ้โห อืม ให้ตายดิ้นผมคิดถึงกลิ่นแบบนี้ เออ โอ้โห ไม่รู้ว่าทำกันยังไงนะครับ เออ โอ้โห กลิ่นหอมมากนะครับ เออ นมเปรี้ยวจริงๆครับ อ่า ทีนี้ขอเพิ่มไฟหน่อย หาไฟนิดนึง ว่าเท่าไหร่ดี พรามอีกนิดแล้วกันนะอ่ะ คือน้ำยาเจิ่งมากครับ เจิ่งเด็กเลยอ่ะ สิบเจ็ดจุดห้า วัตต์ครับ ก้อนเบ้อเร่อเลย สะดุ้งจริงนะ เดี๋ยว หาไฟเลยแล้วกัน โอ้ย เดือดมากครับ อืม อื้อหือ เป็นเม็ดเลยอะดูดิ อื้อหือ เป็นก้อนแบบเบ้อเร่อเลยที่หมอดผมตอนนี้ อื้อหือ โอ้โหเดี๋ยวผมต้องเช็ดละ ไม่ไหวครับ โอ้ย โอ้ยมือผม มือผม โอ้ย ไม่เป็นไรครับ กล้องไม่โฟกัส ไม่เป็นไรครับ นาทีนี้เดี๋ยวต้องเช็ดหมอนก่อนละ โอ้ย เอามือ อื้อหือ เต็มมือเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยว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 ขอเอานิ้ว อืม อืม อร่อยครับ อร่อย อือหือ โอ้ย ทำมันแบบไม่เช็ดแบบนี้ได้ไหมแบบ เครอะๆแบบเนี้ยเดี๋ยวผมขอเอาแถวๆเนี้ยมา ใส่ที่ ฝา top cap แล้วกันครับ โอ้ใส่ต้องหยดเพิ่มอีกหน่อย เข้าใจว่าน่าจะเป็น nic สามมานะครับที่ผมเนี่ยคือน้ำยาอยู่กับผมแบบครึ่งปีแล้วครับ <laughs> ผมไม่รู้จะขอโทษ ป๋าจัสกับท่านผู้ชมยังไงครับ ช่วง burnout ครับจริงๆคือไม่ว่างครับเพิ่งเพิ่งจะสะดวกจริงๆครับ โอ้ยต้องขออภัยจริงๆครับ อ่ะ ขอแบบ รูเดียวนะ อ่ะรูเดียวก่อนแล้วกัน อาย <laughs> เป็นการทำคลิปที่แบบเจ็บปวดมากครับคลิปนี้เหมือนแบบ แรงอาฆาตยังไงไม่รู้ว่าแบบทำไมไม่ทำคลิปสักที ไม่ได้แบบ คือตั้งไว้นานมากจริงๆจริงๆสารภาพก่อนจำไม่ได้ด้วยว่าคิวไหนก่อน <laughs> ตอนนี้ของของป่าจัสเนี่ย จริงๆก็ตั้งเรียงไว้นะครับแต่ว่า เอ๋ เมื่อกี้ตอนที่แบบเอามาเอามาเซตเอามาเซตอ่าจะถ่ายเนี่ยแบบจำไม่ได้จริงๆครับ โอเคมาลองแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้างขอแบบเปิดดูเดียวก่อนนะครับ โอ้ เออ โอเค คือตอนแรกจากตอนที่ชิมนะครับโอ้โหฝาขวดเลอะมากเลย <laughs> คือตอนนี้มือผมเลอะไปหมดละ แล้วแบบไม่มีผ้าอะไรด้วยโอเคผมผมเอาเสื้อเช็ดแล้วกันเช็ดกับเสื้อแล้วกัน คือตอนแรกที่แตะดมแตะชิมเนี่ย คือจากสัมผัสเนี่ย พาให้ผมนึกถึงของ Turbulent นะครับ เอ่อกลิ่นยาคูซึ่งซึ่งแบบ ผมลองตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เออแต่ว่าตอนเวฟไม่เหมือน <laughs> เออเออเออคือตอนแรกมันคล้ายนะครับชิมนี่คือคล้ายกันมากนะครับ ไม่รู้แบบจะเชยไปหรือเปล่าเพราะว่า Turbulent ไม่แน่ใจว่า Turbulent ยังทำกลิ่นนั้นอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ไม่เห็นนานมากแล้วนะครับ อืม ชิมต่อครับ โอเค นาทีนี้ผมว่า ผมต้องผมต้องปรับรูลมแล้วครับ ผมว่ารูเดียวมันไม่ได้ feel <laughs> สงสัยต้องแบบเปลี่ยนเป็นสักสองรูก่อนแล้วกันอ่ะ กับน้ำยาแบบอย่างนี้นะครับ ผมว่า น่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะเป็น nic สามเขาจะเป็น nic สามนะครับ ลองเลยคองคอร์ดเปิดสองรูนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน อึ๊บนี่นะ เปิดสองรูนะครับ อ่ะ จะเป็นยังไงบ้างไหนมาลองชิมหน่อยชิมใหม่อีกทีครับ โอ้โห อืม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  ผมเสียดายมากที่กลิ่นนี้มาถึงผมเป็นเป็นเป็น nic สามนะครับ คือ เออผมผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ผมใช้ของ Turbulent นะผมใช้ nic เก้า จำได้เลยครับ เพราะว่าขวดใหญ่มาก <laughs> แล้วกว่าจะหมด คือใช้แบบตั้งแต่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับ อืม ตอนนี้คือ เหมือนพาผมนั่ง machine time machine อีกรอบแล้วเนี่ย เออซึ่ง ซึ่งใกล้เคียงแต่ว่าไม่เหมือนซะทีเดียวไม่เหมือนครับไม่เหมือน คือ คาพิแลคโตแน่ๆครับอยู่จริงๆครับไม่เหมือนไม่ใช่ยาคูอ่ะเออมันมีความต่างจริงๆเนาะ เหมือนเหมือนผมว่าตอนนี้คือเหมือนเหมือนคุณชิม คุณชิมระหว่างยาคูกับคาพิแลคโตอ่ะเออมันไม่เหมือนกันซึ่ง <laughs> ซึ่งมันคาพิแลคโตจริงๆ ซึ่ง <laughs> ผมไม่เข้าใจว่า ว่าเขาทำกันได้ยังไง เออ ไม่รู้ว่าคือคือมีหัวกลิ่นกลิ่นคาพิแลคโตเลยหรือว่ายังไงเนี่ยทำไมทำไมมันออกมาแบบ มันออกมาเป๊ะขนาดนี้ก็ไม่รู้ครับไม่เข้าใจ <laughs> โคตรเพลินครับ <laughs> ลากได้อีก โอ้โห โอ้ย เออเพลินจริง แต่เป็นเล่นไปนะครับแบบแบบเฮ้ย nic สามลากยาวๆอย่างนี้มันมันก็แบบเฮ้ยมันก็อิ่มนะ หลังจากใช้ nic หกมานานนะครับ อีกครับอีก โอ้ย คือตอนนี้นะ ที่ผมนึกถึงนะครับ เอ่อ คือบางคนอ่ะชอบผมเอ่อผมมีเคสตัวอย่างในชีวิตจริงเลย เอ่อมีคนมีคนที่แบบ ใกล้ตัวผมนะครับชอบคาวิแลคโตะมาก มากเหลือเกินแต่เขาไม่เวฟเขาไม่ได้เขาไม่ได้สูบบุหรี่อะไรเลยนะครับ เออนอกเรื่องนิดนึง จริงๆท่านเนี้ยเขาเป็นภูมิแพ้ด้วย ตอนที่ผมดูดบุหรี่เนี่ยผมก็จะต้องผมก็จะมีปัญหาว่าแบบเฮ้ย ผมจะต้องไปอยู่ตรงไหนบนโลกเนี่ยถึงจะแบบเออเขาไม่แพ้เขาไม่แพ้กลิ่นบุหรี่ของผมแต่ว่าพอพอผมมาเวฟเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยครับ ผมอยู่ร่วมกับใช้ชีวิตร่วมกับเขาได้อย่างแบบปกติสุขมากในชีวิตนะครับเออ ทีนี้ เข้าเรื่องนิดนึง <laughs> คือ คาลพิสแลคโตเนี่ยน้ำตาลเยอะมากนะครับ <laughs> คือช่วงนั้นอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าคาลพิสแลคโตหรือเปล่าแต่ว่าเอ่อ ท่านนั้นคือดื่มแบบบ่อยทุกวัน <laughs> แล้วก็ช่วงนั้นคือน้ำตาลขึ้นครับ คือเป็นเบาหวานเลยครับเออ คือผมว่าสำสำหรับท่านที่แบบชอบคาลพิสแลคโตนะครับแต่เป็นเบาหวานนะเฮ้ยผมว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่แบบ เป๊ะเวอร์เออคุณจะได้ feeling นั้นอะ ไม่แน่ใจว่าว่าว่าทาง RanJuan เนี่ยเพิ่มเย็นได้ไหมนะครับคือคือถ้าเพิ่มเย็นนิดนึงนะ โอ้ยนี่มีการแบบเพิ่มเย็นจากช่องนี้ด้วย เออแต่ผมว่า feeling แบบเครื่องดื่มแบบเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวออกตัวก่อน ก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยนะครับผมเคย ซื้อน้ำยาไทยเจ้าหนึ่งผมสั่งในกลุ่มไลน์อะผมคือรุ่นพี่ผมไปเจอเข้าแล้วเขาก็แบบ เขาก็เขาก็แนะนำมาว่าเฮ้ยไอ้ผมเห็นผมก็สนใจผมก็ถามเขาเขาก็แนะนำมาว่า เออเจ้านี้ลองเพิ่มไลน์แล้วลองลองสั่งดูเอาผมก็ถามเจ้านั้นเป็นสายแบบ แทบจะเครื่องดื่มล้วนเลยครับมีอยู่เจ้าหนึ่งนะ เออ ผมผมผมไม่แน่ใจในชื่อเจ้าแล้วก็คือผม คือนอกจากรุ่นพี่ผมพูดแล้วผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนอีกเลยสำหรับเจ้านั้นนะครับเออเขามีนิกสองกับนิกสี่มีอยู่เจ้านึงครับ ผมสั่งคือเขาตกใจว่าแบบ ผมสั่งทีนึง คือแทบแทบทุกกลิ่นที่เขามีอะครับ <laughs> คือโดยส่วนตัว ผมเป็นเป็นเป็นคนหนึ่งนะครับที่ที่ชอบน้ำยาสายเครื่องดื่มนะเออ ผมว่าแบบผมคือคือแบบสมัยนั้นก็แบบลองแล้วแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยมันทำได้จริงเหรอวะ เออ คือในชีวิตชีวิตจริงเนี่ยแบบผมผมค่อนข้างจะเสียตังค์กับเครื่องดื่มเยอะแต่ผมไม่ดื่มกาแฟนะครับผมก็จะดื่มแบบพวกพวกน้ำอัดลมพวกชิมชิมพวกอะไรอย่างเงี้ยน้ำอะไรแบบออกใหม่ๆอย่างเงี้ยผมก็จะชอบชิมผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบชิมมากไม่รู้ว่าว่าทุกท่านเป็นหรือเปล่าว่าเห็นน้ำอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆแบบ เดินเข้าเซเว่นแล้วแบบ ไอ้ไม่เคยลองว่ะ <laughs> ลองหน่อย คือแบบ เอ่อ ตอนผมเป็นเด็กอ่ะผมรู้สึกว่า ช้อยส์ในการเลือกของพวกเครื่องดื่มเนี่ย มันไม่ได้เยอะคือคือไม่ได้หมายถึงแบบไอ้พวก เอ่อเครื่องดื่มชูกำลังที่แบบเด็กดื่มไม่ได้นะซึ่งผมก็ลองหมดแล้ว <laughs> เออ ทีนี้คาพิสแลคโตเนี่ยเออเฮ้ยผมผมจริงๆนะผมผมผมอยากเห็นน้ำน้ำยาแบบสายเครื่องดื่มออกมาเยอะๆผมไม่รู้จะจำกัดความน้ำยาแบบอย่างนี้ว่าอะไรเพราะว่าไม่ใช่ทั้งผลไม้ไม่ใช่ทั้งขนมแล้วก็ไม่ใช่ทั้งยาสูบเออผมว่าเป็นสายเครื่องดื่มก็น่าน่าจะเคลียร์นะแล้วก็คือแบบคุณลองได้เลยครับมันคาพิสแลคโตเออติดแค่ว่าถ้าคาพิสแลคโตผมว่ามันจะมันจะมีความเย็นนิดนึงหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้ดิแต่ว่าเอออันเนี้ยเออมันมันแต่ถ้าความเย็นนี่ผมว่าต้องต้องนิดจริงๆนะครับนิดจริงๆนะเออแต่อันนี้คือแบบคาพิเล็กโตแบบเป๊ะเวอร์อ่ะเออต่อครับเพลินทีนี้มาผมเข้าใจว่ามาใน nic สามเนี่ยผมผมไม่สามารถแบบฟันธงในเรื่องความแน่นของของ nic ได้นะครับเนื่องจากที่ผมนี่แทบแทบไม่มี throat hit เลยครับสำหรับผมนะผู้ที่แบบใช้ nic หกขึ้นไปเป็นโดยปกตินะครับเออ nic สามนานๆทีแบบนี้สำหรับผมมา nic สามอ่ะอืมเพลินๆแต่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับคือแบบเยอะๆก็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 รู้สึกแน่นนะเออถามว่า nic ตรงไหมจากที่ลองเคยลองของ RanJuan nic หกทั้งหลายแหละผมก็ว่าก็ก็โอเคนะครับเอาได้นะส่วนความหวานน่ะคาพิแลคโตหวานจนน้ำตาลขึ้นอยู่แล้วแล้วเออสำหรับผมกลิ่นนี้ก็หวานในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แบบมากมายอะไรนะครับเออแต่หวานล่ะคือเออคนที่คนที่แบบที่ผมบอกว่าดื่มคาพิแลคโตจนน้ำตาลขึ้นอ่ะเขาเข้าใจว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวอยู่ด้วยพอมีรสชาติเปรี้ยวอยู่ด้วยมันน่าจะน้ำตาลน้อย <laughs> ซึ่งไปดูข้างขวดดิน้ำตาลแบบเยอะอ่ะพวกนมเปรี้ยวทั้งหลายแหละน้ำตาลเยอะมากครับเออคือผมว่าอย่างเงี้ย choice choice แบบมาเวฟเอาแบบเนี้ยเฮ้ยคุณไม่ต้องน้ำตาลขึ้นในชีวิตประจำวัน <laughs> เออแต่คุณก็ได้รสชาติที่คุณที่คุณชื่นชมชื่นชอบได้อะเออเฮ้ยผมว่า work นะเออสองรูปเพลินๆอ่ะเอออื้อหือ เดี๋ยวเปิดเด็กให้ดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะ จริงๆเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับคลิปผมนะ คือการใช้น้ำยาสายกลิ่นผมจะผมจะทำแบบนี้นะครับ ดริปโดย อย่างนี้เลยเนี่ยเออ ดึง drip tip ออกแล้วก็ดริปเลยอ๋อวันนี้ใช้กับนี่นะครับ นี่เจ้าตัวเล็ก อ่า drip tip Black Delrin นะครับของ Dashboard นะครับอ่ะฮะ ทีนี้มาดึง cap ให้ดูครับคุณจะได้เห็นชัดๆนะว่า เอ่อ เวฟไปขนาดเนี้ย ลวดกับสำลีเป็นยังไงบ้าง ตามนี้นะครับ ยังไม่แบบยังไม่ขาวหมดนะเออ ความหวานดูตรงนี้เลยนะครับหวานแค่ไหนพี่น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 ี่มาดูคอยเอาว่าหนึ่งเด็กของเลอคองคอร์ดประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ <laughs> ผมหยดเพิ่มได้ไหม จะไปใช้ต่อครับหลังจากจบคลิป <laughs> เพลินมาก โอ้โห เอาให้แบบอย่างนี้เลยเอ๊ะอีกหน่อยยังได้อีกหน่อย โอ้ย ผม happy ครับกับน้ำยากลิ่นคาพิสแลคโต ไม่ต้องแบบคิดมากเลยครับไม่ต้องแบบคิดอะไรสลับซับซ้อนเยอะแยะให้วุ่นวายใจเลยครับคือ คาพิสแลคโตเลยอ่ะเออ ไปลองดูกันเอาแล้วกันครับผมว่าเออมันมันไม่รู้ดิคือคือคุณเคยเห็นน้ำยากลิ่นคาพิสแลคโตปะล่ะผมไม่เคยอ่ะผม ผมอาจจะประสบการณ์น้อยกว่าก็ได้นะแต่ผมไม่เคยอ่ะเอ้ยผมว่าแบบเข้าใจทำกลิ่นที่แบบ ขอโทษทีครับมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึง หูฟังสงสัยอารมณ์ดีเกินไปครับคือผมวันนี้ผมเปลี่ยนหูฟังที่ใช้มอนิเตอร์ตอนตอนพูดใหม่นะครับเนื่องจาก อันเดิมมาสายมันยับเยินมากครับแล้วแบบ ไฟดูดผมเออ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเป็นอันใหม่ที่แบบจริงๆมันแพงกว่านะอันนี้แต่ว่าไม่ได้ใช้มันสักทีนึงก็ตั้งอยู่บนโต๊ะจนฝุ่นจับมาตั้งนานนะครับเพิ่งหยิบมาใช้ แล้วเมื่อกี้จู่ๆเสียงมันหายไปจากหูฟังมอนิเตอร์ผมเออ ผมก็เลยตกใจว่าเอ๊ะจะต้องถ่ายใหม่เหรอเนี่ยเออโอเคไม่ถ่ายใหม่ละสงสัยอารมณ์ดีเกินไปครับเอาใหม่ครับทีนี้ มาลองต่อนะครับจากเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเมื่อกี้ถึงนี่นะ เท่าเดิมนะจ๊ะ อ่าที่หยดไว้นะ แล้วก็มาเปิด สองรู อึ๊บ อ่ะทีนี้ผมมา ต่อครับว่าเป็นยังไงต่อนะ ไม่รู้ว่าแบบ ลุงจัดแช่งไว้หรือเปล่าครับ ไม่ได้ทำคลิปสักที แบบเฮ้ยเป็นการทำคลิปที่แบบตกใจมากจู่ๆเสียงหายไปไหนเนี่ย เอ๊ะทุกอย่างก็รันหมดนี่นะกล้องกับ recorder ผมก็รันหมดนี่นาทำไมเสียงหาย ถึงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับรู้แต่ว่าดึงหูฟังออกแล้วก็เสียบใหม่ก็ใช้ได้นะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวไปวุ่นวายตอนตัดต่อทีหลังครับ ต้องบอกว่าเพลินจริงครับ โอ้ย เป็นน้ำยาที่ทำให้ผมอารมณ์ดีมากครับผมไม่ต้องแบบ ครุ่นคิดอะไรมากกับกลิ่นนะครับเออเนื่องจากแบบ คาพิแลคโต ตรงๆเลยครับ ฮัลโหลครับโอเค ผมต้องปิดคลิปแล้วครับเนื่องจากหูฟังผมมีปัญหานะ โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า โอเค แล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับน้ำยาอะไร รอชมนะครับ สวัสดีครับ